นี้ เราจะมาเข้าในส่วนของ กระดาน Atlantis นะครับนี่ สัญลักษณ์ของ Atlantis Exchange นะครับหรือว่ากระดานเทรด นะครับเข้าไปเลยครับ ผู้ที่เข้ามาใหม่หรือว่าตื่นเช้ามาก็ต้องมาเข้า ในส่วนของการล็อกอินนะครับ กด3ขีดก่อนเลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้ มาดูทางด้านมุมขวามือหรือบนเลยครับ3ขีดกดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปแล้วนะครับในส่วน ด้านล่างนะครับด้านล่าง เขาจะมีคำว่า ล็อกอินอยู่ นะครับ ก็ขอให้ทำการล็อกอิน นะครับ ล็อกอินโดยใช้อีเมล ที่ถูกต้อง1บรรทัดกับ password ที่ถูกต้อง12อักษรนะครับตัวแรกเป็นตัวใหญ่ตามด้วยตัวเล็ก และตัวอักขระ อีกหนึ่งตัวพร้อมกับตัวเลขรวมกันแล้ว12ตัว เมื่อเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะมากดที่3ขีดได้เลย นะครับหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราล็อกอินเรียบร้อยนะครับเราก็จะมีคำว่า dashboard นะครับ ตรงนี้สำคัญเลยนะถ้าใครเข้ามาก็จะเห็นถ้ายังไม่มี dashboard อยู่ด้านบน ก็ถือว่ายังเข้าไม่สำเร็จนะครับเข้าให้ได้เข้าให้สำเร็จ มี dashboard มี Market แปลว่าตลาดนะครับเดี๋ยวจะไปกดให้ดูแล้วก็มี เทรดก็คือตลาดการซื้อการขาย นะครับ Wallet ก็คือกระเป๋าของเราตัวเราเองนะครับเนี่ยกระเป๋ามันอยู่ใน Atlantis Exchange นี่เองนะครับ Referral เป็นลิงก์สำหรับที่เราจะ ไปแนะนำเพื่อนมาสมัครต่อนะครับ อันนี้เป็น History เป็น ประวัติของเราก็ไปดู นะ แล้วก็มี Support นะถ้ามีเรื่องร้องเรียนมีข้อปัญหาติดขัด ก็ให้ไปแจ้งใน Support นี่นะครับเขียนเป็นภาษาอังกฤษ หรือจะแปลภาษาไทย แปลเป็นอังกฤษอะไรส่งเข้าไปนะพูดคุยกับ เจ้าหน้าที่นะ support ให้ได้นะครับ อันนี้ตัวหนึ่งนะครับ <coughs> ก็ลองมากดดูนะ Liquid นะด้านล่าง About Liquid นะปล่อยไว้ก่อนนะครับยังไม่ค่อยได้ใช้ My Contact ลองกดดูนะครับ My Contact ก็โอเคเอาไว้ก่อนครับ นะแต่ที่แน่ๆเลยนะครับที่แน่ๆเลย สำหรับผู้ที่มาใหม่นะใส่รูปนะครับ ใส่รูปของเราให้ชัดเจน นะให้มีหน้ามีตา นะจะได้รู้ว่าเป็นใครนะครับกดเข้าไปดูนะกดเข้าไปดู นะครับถ้าทำเรียบร้อยมันจะมีชื่อ <laughs> เราไปใส่รูปใส่ชื่อ ใส่อะไร KYC นะครับ KYC มีรายละเอียดเยอะแยะนะครับ แล้วก็โปรไฟล์ <laughs> นะโอเค นะเนี่ยนะหลังจากนั้นถ้าเราเลิกงานเราก็มา ล็อกเอาท์ออก นะครับ เท่านี้เองนะครับงานของเราอยู่ตรงนี้แต่วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องการเทรดนะครับ เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับที่จะนะทำการซื้อขายกัน ซื้อขายกันทุกวันนะครับเทรด นะถ้าเป็นภาษาไทยก็ซื้อขายนะครับเอากดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเลยเทรดตัวที่3กดครับ มาแล้วครับนี่กดแล้วต้องมาหน้าอย่างนี้ครับ เมื่อกดมาหน้านี้แล้วให้ ดำเนินการต่อทันทีว่าเราจะไปเทรดอะไรนะครับกดตรงลูกศรครับ ลูกศร กดตรงลูกศรนะครับเพื่อให้ ไปเลือก สินค้าหรือว่าคริปโตที่เราจะ ทำการซื้อขายนะครับปัจจุบันนี้ก็มีด้วยกันเนี่ยนะ10 กว่าตัวนะครับ20 กว่าตัว นะครับนี่นะ ปัจจุบันนี้นะแต่ขอให้เลือก ตัวไหนครับเลือกตัวที่มีเงินก่อนครับมีเงิน นะอย่างเช่นเนี่ยมีเงินนะมีเงิน นี่ก็มีเงิน นะครับ นี่มีเงิน ดูด้านล่างนะครับเลื่อนดู นะถ้ายังเป็นศูนย์อยู่ก็รอให้เขาเปิดนะครับ ตัวด้านล่างมีตั้งหลายตัวนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อขายได้ตัวนี้ก็ซื้อขายได้ ตัวนี้ก็ซื้อขายได้นะครับ ดูตัวที่มีเงินก่อนนะครับ นี่คือกระดานที่เปิดแล้วนะครับ กระดานที่เปิดแล้ว เช้านี้เรา จะมานำเสนอ2ตัวด้วยกัน นะครับ ตัวแรกก็ ตัวใหญ่เลยครับนะเพราะเราต้องการกันมากนะ เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นนะครับ หลังจากที่เรากดลูกศรมาแล้วให้เรามากดตัวนี้ครับ ABTC ทับ AC นะครับ กดเข้าไปกันหนึ่งทีครับ ให้มันเป็นสีเทาๆ แล้วรอครับ มาแล้วครับ นี่รอให้มันพลิกกลับมาหน้าเดิมนะครับ มาแล้วครับสำรวจตรวจสอบดูนะครับ เป็นไงครับ วันนี้โอ้ volume นะมากมากขึ้นแล้วเนี่ย ดูตัวเลขนะครับ24 ชั่วโมงก็ โหล้าน แสนแสนสองสี่ 124,000เนี่ย24 ชั่วโมง24 ชั่วโมง low 15,000โอ้ แสดงว่าราคาขึ้นไปถึง124,000นะมี volume 3,500นะครับ volume ตรงไหนครับ volume ตรงนี้ <laughs> volume 3,505นะในราคา high นะครับ สูงสุด 124,000นะครับ มาข้างบนเป็น last price เนี่ย last price ราคาล่าสุดดูบรรทัดบน ล่าสุด 20,000ครับ โอเค นะเพราะฉะนั้นเวลาจะทำการเราก็ตรวจดูด้วยเนี่ยเห็นไหมมันมาชื่อ ABTC ถ้าเราเปลี่ยนเป็น ATC มันก็จะเป็น ATC ทับ AC นะครับ หรือจะเป็น TRX ทับอย่างอื่นนะก็มาลองดูนะ ขณะนี้เรามาดูที่ ABTC ก็ถูกต้องมันถูกต้องนะตามเป้าหมายนี่ดู volume นะ volume สีเขียวสีแดง นะครับ มีทั้งเขียวทั้งแดง เริ่มสูงขึ้น นะเริ่มสูงขึ้นราคาก็สูงขึ้นด้วยนี่ดูเลย นะครับ ราคา ราคาดูนะครับ นะมีทั้งเท่าไหร่เดี๋ยวเอาลูกศรดู 20,000 15,000 5,000โอ้โห15,000ทั้งนั้นเลยเนี่ยส่วนใหญ่ นะไปถึง20,000ตั้งสูง ขายแล้วครับ เมื่อกี้นี้ buy ตอนนี้ขายก็ 24,900 24,600 22,500ครับ ก็ไล่ดูครับ มีทั้งซื้อและทั้งขาย เราอยากจะทำอะไรนะครับเนี่ยถ้าอยาก sell เราก็มากดตรงนี้ครับ เป็น sell buy sell นะครับ อ่ะเลื่อนขึ้นยังไม่สุดครับนะที่เราจะดำเนินการก็อยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่างนะมาแล้วแดงเลย เพราะเราจะขาย <laughs> นะ ถ้าเราตั้งขายนะครับ แต่ส่วนใหญ่นั้นยังไม่อยากขายนะครับ เอาซื้อซื้อแล้วก็มาต้องตั้งดู ซื้อก็มาแล้วครับ บรรทัดแรกเดี๋ยวจะนะซื้อบรรทัดแรก บรรทัดแรกเป็นไงครับ ราคาเข้ามาให้แล้ว 20,000 AC นั่นหมายความว่าเราต้องใช้ AC 20,000 แล้วเราก็อยากจะได้เท่าไหร่ ABTC นะเราก็คีย์ลงไป คีย์ลงไปครับ แล้วก็มาดูตรง total ว่ามันเท่าไหร่นะเอาลองดูไม่เกิน 100,000 นะครับ ลงไปสัก 4ถ้าเป็น5 5นี่มันแสนพอดีเกินด้วยไม่ได้นะครับ 4 ตรงตัวแน่ๆนะครับ มันจะได้นะครับ 80,000 ขอให้ทำให้สำเร็จนะพอใส่เลข 4 เสร็จนะดูตัวเลข total 80,080 AC แล้วก็โชว์เลื่อนโชว์มาทางขวามือ นี่อย่างนี้ครับ เลื่อนโชว์มาให้อยู่ทางขวามือเปลี่ยนจากโชว์เป็น Hide HIDE นะครับ เป็นอย่างนี้ครับ เป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ เลื่อนให้เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็มากด buy ได้เลยนะครับ กด buy ถ้ากดได้คุณจะได้ไปเลยนะครับ ของผมนี่นะมันคีย์เกินแล้วกันเขาบอกว่าวันหนึ่งให้ได้4 ครั้งนะครับ วันหนึ่ง 1 วันทำได้4 ครั้ง ผมทำเกินแล้ว ผมก็ต้องหยุด เพราะฉะนั้นเราก็มาดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับเนี่ยสุดแล้วตรงนี้สุดสกอร์นะครับ ดูนะครับ ผมตั้งไว้ buy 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 ครับ เลื่อนดูทางขวามืออึ๊บอึ๊บอึ๊บเป็นไงครับ 5 5 แล้วก็4แล้วก็2นะครับเราก็เริ่มตั้งให้มันมั่นใจก่อนทำไงตั้งให้มันได้สำเร็จลองดูยังอยู่ pending <laughs> โอเค ตอนนี้เรียกว่ารอคอยนะครับ รอคอย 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 รอคอยนะถ้าได้มันจะเป็น complete นะก็ขอให้พวกเราทุกท่านนะโปรดได้มาฝึกนะครับ ได้มาฝึก มาทดลองปฏิบัตินะครับ ทำตรงนี้ให้สำเร็จครับทำไม่ยากนะเนี่ย มันจะมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแสดงว่าคนที่จะทำการเทรดได้ จะต้องมี AC แล้วจึงจะมาเป็น ABTC หรือ เป็นข้างล่างนี่เป็น ATC นะครับนะเป็นคู่เทรดหรือเป็นอื่นๆที่เราจะทำการเทรดกันต่อไป เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอแนะนำนะครับ บางคนอยากจะดูคู่ นะคู่ต่อไปเอาอีกสักครู่หนึ่งนะเวลาจะทำครั้งถัดไปเราก็ให้เลื่อนกลับ นะครับให้เลื่อนกลับ เลื่อนเข้ามาแล้วก็มากดลูกศรนะครับ กดลูกศรแล้วก็มากดที่ AC กด AC นะครับ กดบรรทัดนี้ครับ กด AC ทับ ATC ทับ AC กดเลยครับเนี่ยเป็นสีเทา กดแล้วรอครับ กดแล้วรอให้มันกระพริบ กลับไปหน้าเดิม นะถ้ามันไม่กลับนี่กลับมาแล้ว ถ้ามันไม่กลับก็ต้องรอ <laughs> รอมาแล้วเนี่ยลองดูนะครับมันจะเปลี่ยนไปแล้ว นะเปลี่ยนแล้ว นะเปลี่ยนแล้วดูตรงไหนครับดูตรงนี้เห็นไหม นี่เป็น ATC ทับ AC นะครับ อยากจะดูเอาดูข้อมูลดูข้อมูล ดูข้อมูลเบื้องบนเป็นไงครับ ราคา last price 26.5 นะใน1ชั่วโมงก็เท่านี้นะครับใน1ชั่วโมงมี60 high 60 high ไปถึงราคา60เลย อันนี้ low 15นี่ดู volume เนี่ยดู volume เห็นไหม volume 510,805นะครั้งแล้ว <laughs> โอ้โหนี่ยังไม่ถึงครึ่งวันเลยนะครับเนี่ย ยังไม่ถึงครึ่งวันเลย500,000โอเค เห็นไหมครับเรามาตั้ง ก็ต้องเลื่อนขึ้นนะครับเลื่อนมันก็ขึ้นเนี่ยดู volume มานะครับเขียวอึ๋งเลยนะครับเขียวเลยเขียวแล้วเป็นยังไง นะ ด้านบนนะครับ ATC ก็น่าซื้อนะครับตอนนี้ 26.5 ตั้งซื้อตั้งขายกันได้เลย นะครับ 26.26 26.21 นะครับ25 กว่า ขาย 27.55 27.5 27.4 นะครับ อาจจะซื้อหรือจะขายนะหรือขายครับ แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ แล้วแต่เราจะตั้งเอาเลื่อนขึ้นไปครับตั้งได้เลยตั้งยังไงครับเลื่อนขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวจิ้มให้ดูนิดนึง <coughs> เนี่ยตัวเลขมันมาแล้วครับ AC 26.5 เราไม่ต้องทำอะไรเลย ตัวเขามีอยู่แล้วเนี่ย ATC ถ้าเราอยากได้ ATC เราก็มี ATC ให้โดยเอา AC มาแลก นะแล้วเราก็ตั้งตรงนี้ ใส่ตัวเลขลงไปอย่าใส่มากนะครับช่วงนี้เขายังจำกัดอยู่ ไม่เกินหมื่นนะ <laughs> โอเคเราลองตั้งดูสัก400 400 456ใส่ไปแล้วไง456รวมแล้วก็12,000เกินนะเกินแล้ว เดี๋ยวไม่ได้นะครับ เราก็อย่าไปทำเกินเอา200ก่อน245นี่ 6,000 กว่า นะครับ แล้วก็นะ ไม่เกินหมื่นนะ เอาน้อยๆก่อนครับเนี่ยทำให้มันได้ก่อน ทำบรรทัดนี้ให้มันได้ก่อนเนี่ยนะไม่เกินหมื่นแล้วก็เลื่อน นี่ออกไปเลื่อนโชว์มาโชว์ปึ๊บ นี่ฝึกนะครับทำโชว์ตรงนี้ให้ได้แล้วก็เราก็มากด buy เลยครับ กด buy เนี่ย กด buy มันจะให้ผมไหมไม่ให้หรอก <laughs> นะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ อุ๊ย ให้ไหมให้ไหม ไหนดูซิ pending มันไม่ให้แล้วครับเพราะว่ามัน เกินแล้ววันนี้นะ โอเค ก็ นะ ก็ขอให้โปรดได้ติดตาม กันต่อไปนะครับ หลังจากนี้นะเราก็จะ ล็อกเอาท์สักหน่อยนะ log out log out log out ปึ๊บ กันขโมย <laughs> โอเค <laughs> กันขโมยเรากลัวมากเลยนะครับ ขโมย นะ หรือว่าตัวเลขมันหดลง เราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะเราเปิดดูอีก เป็นยังไง ก็ขอสิ้นสุด นะสิ้นสุดการทำงานนะครับยังอยู่เลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันยังไม่ไปเนี่ยเราต้อง log out ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ล็อกเอาท์ให้แน่ใจก่อน ยอดมัน <coughs> ล็อกเอาท์อีกครั้งหนึ่ง ปั๊บ ไอ้นี่มาคาอยู่ ล็อกเอาท์โอเคเนาะ เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่า พบกันครั้งหน้ากันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ